สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาของอร่อยที่บางคล้าหรือแปดริ้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ และนี่นะคะเราก็มาถึงที่ร้านและก็สั่งมาแล้ว นี่ก็คือเป็นหมูแดงนะคะของทางร้านเขา และก็ต้มยำกุ้งนะคะ เนื้อกุ้งเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ มาแบบน้ำข้นคักนะคะ ใส่ทั้งมันกุ้ง ใส่ทั้งหัวไปเลยนะคะ ก็จะมาเป็นชามแบบนี้นะคะ จะสั่งเป็นหม้อก็ได้เป็นชามก็ได้นะคะ และต่อไปเรากินอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างที่เขากำลังตักต้มยำกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ต้มผักกาดดองใส่กุ้งนะคะ เพื่อนๆ ร้านนี้เขาจะเน้นที่กุ้งนะคะ ก็จะมาแบบนี้แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรถ้าใครรู้จักพิมพ์บอกด้วยนะคะ ต่อมาเป็นผัด คะน้านะคะ ใส่กุ้งน้ำมันหอยนะคะ ก็จะมาแบบ คะน้าเต็มจานเขียวเขียวสดสดกรอบๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็วนมาที่ ผัดน้ำมันหอยใส่หน่อไม้ดองเนี่ย ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าหากว่าใครรู้จักเป็นสไตล์อาหารจีนหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ในบางคล้านี่น่าจะ feel อาหารทะเลนะคะ มีหลายร้านนะคะ แต่วันนี้เรามากินในบางคล้าเลยในตัวเมืองเลย ก็จะ feel จีนๆหน่อยนะคะ และใครที่กำลังมาเที่ยวแปดริ้วหรือบางคล้านะคะ ก็ มาลองร้านนี้ดูนะคะ นี่หมูแดงเต็มคำต่อมานะคะก็จะเป็นแฮกกึ่นทอดนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็มากินแบบกรุบกรุบกริบกริบนะคะ มารีวิวให้เพื่อนดูนะคะ ชื่อร้านคือร้านเถ้าแก่ซื้อนะคะที่บางคล้า ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะมาแบบสั้นๆ ไว้เจอกันจ้า